ทุกคนเปิดไปหน้าที่ 73ใช่ไหมคะ 74 75 ขอโทษค่ะ หน้าที่ 74 75 คนที่เข้ามาทีหลัง เดี๋ยวคุณครูจะเช็คชื่อให้อีกทีตอนท้ายคาบนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณครูเช็คชื่อไปแล้วนะ โอเคทีนี้นะคะ เปิดไปหน้าที่ 74 75 คุณครูขออนุญาต share screen ขึ้นมาให้ดูนะ
หนูทำเล่มเล็กไปแล้วนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันว่าทำถูกไหมหรือยังไงนะคะหน้าตาของหน้าที่ 74 จะเป็นแบบนี้ในหน้าจอคุณครูอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแสงมันเยอะ หน้าคุณครูก็แสงเยอะมากตอนนี้ หน้าครูขาวจนขาวซีดเลย ทีนี้นะคะ
คุณครูครับผมทำเสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะนิชพลเดี๋ยวเราดูพร้อมกันนะคะ ว่านิชพลทำถูกต้องไหมดูเพื่อนๆเฉลยไปพร้อมกันนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ
ครูคะหนูก็ทำเสร็จเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะพักนันเดี๋ยวถ้างั้นดูกันไปกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เช็คดูว่าตัวเองทำถูกไหมนะคะ โอเคค่ะ ในหน่วยนี้คือเรื่องเงินนะคะ บอกจำนวนเงินเป็นธนบัตรนั่นเองนะ ในเรื่องของเงินเนี่ยเราจับกันทุกวันอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ตอนเปิดเทอมคุณครูเชื่อเลยว่าทุกคนต้องถือแบงค์20มาโรงเรียนมาซื้อไอติมกับคุณครูแมรี่แน่นอนเลยถูกต้องไหมคะ บางคนก็พก บางคนก็เอาแบงค์50มา บางคนก็เอาแบงค์100มาแน่นอนนะคะ คุณครูเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้แน่ๆทีนี้เรามาดูที่อุ่นเครื่องนะคะเขาบอกว่า พิจารณาธนบัตรต่อไปนี้เวลาเราพูด <coughs> เวลาเราเรียนในหนังสือเรียนเขาจะไม่เรียกแบงค์นะคะ ไม่เหมือนที่เราพูดในชีวิตประจำวันนะคะ ว่าแม่ขอแบงค์50แน่แม่ขอแบงค์20แน่ไม่ใช่นะคะ
คุณครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ คุณครูค่ะเมื่อกี้คุณครูค้างค่ะ
โอเคค่ะ
ครูค้างครับ
อ๋อโอเคค่ะ ดูนะคะว่าเวลาที่เราเรียนหนังสือ เราจะพูดภาษาของแบงค์50ที่เราขอคุณแม่แบงค์20ที่เราขอคุณแม่มาโรงเรียนนะคะเราจะไม่พูดว่าแบงค์นะคะเราจะพูดว่าธนบัตรเวลาเราเรียนในวิชาคณิตศาสตร์เขาจะเรียกว่าธนบัตรใบละ20บาทธนบัตรใบละ500บาทธนบัตรใบละ50บาทธนบัตรใบละ 1,000 บาทและธนบัตรใบละ100บาทนั่นเองทีนี้นักเรียนเห็นธนบัตรที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไหมคะ กรอบสี่เหลี่ยมนี้นักเรียนเห็นไหมเอ่ย
เห็นค่ะ
เห็น ค่ะ
มันมีแบงค์อะไรบ้างคะมันมีธนบัตรใบละเท่าไหร่บ้างคะ
20 50 100 500 1,000ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะชยภาดูนะคะมี20
ครับ
50 100 500และ 1,000 ทีนี้เรามาดูคำถามด้านล่างเขาบอกว่าธนบัตรแต่ละใบมีรูปมีชื่อเรียกว่าอย่างไรโอเคเราพูดไปแล้วว่ามันเป็นธนบัตรใบละเท่าไหร่และเรียกว่าอย่างไรต่อมาธนบัตรแต่ละใบมีค่าเท่าใด อันนี้เราก็บอกไปแล้วธนบัตรในรูป
ค่ะขออนุญาตนะคะ หนูเพิ่งเข้ามาค่ะ
เปิดไปหน้าที่74 75ค่ะ ต่อมานะคะ ทีนี้เรามาดูต่อ เขาบอกว่าธนบัตรในรูปมีสีอะไรบ้าง สีอะไรบ้างคะ
สีเขียวแล้วก็
สีเขียว สีฟ้า สีแดง สีม่วง สีน้ำตาลค่ะ
สีน้ำตาลหรือสีเทาๆสีเทาใช่ไหมคะ
สีออกเทาค่ะ
ทีนี้ ค่ะ ข้อต่อไปเขาบอกว่าพิจารณาธนบัตร20 บาทนักเรียนสังเกตเห็นอะไรบ้างนักเรียนลองมองดูสิว่าในธนบัตรใบละ20 บาทของเราเนี่ยในรูปนี้มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างเอ่ยนักเรียนลองสังเกตดูดีๆว่ามีอะไรบ้างนักเรียนลองพูดมาเลยค่ะ ครูผาดูในหนังสือลูก ธนบัตรใบละ20 บาทของเราเรามองไปแล้วเนี่ยเราเห็นรูปอะไรบ้างเราเห็นอะไรบ้าง
คุณครูครับ
อะไรนะคะ
คุณครูครับผมเสร็จแล้วครับ
รูปในหลวง
ค่ะเสร็จแล้วก็ฟังคุณครูก่อนนะคะตอนนี้คุณครูก็ขอสอนเพื่อนๆแป๊บหนึ่งรอดู
รูปในหลวงใช่ไหมครับครู
รูปในหลวงรัชกาลที่เท่าไหร่คะ
9
10
แน่ใจเหรอรัชกาลที่9เหรอลูก
10 ค่ะ
10 ครับ
รัชกาลที่10นะคะรูปนายหลวงรัชกาลที่10แล้วก็มีอะไรมีตัวเลขให้เราดูว่าแบงค์นี้ธนบัตรใบนี้คือ ใบละ20 บาทนะคะ โอเคทีนี้ค่ะคุณครู จะเลือกธนบัตร ในกรอบนี้ออกมา2ใบแล้วก็จะถามนักเรียนว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คุณครูจะเลือกธนบัตรใบสีเทาและใบสีม่วงรวมกันเป็น มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
1,500 ค่ะ
1,500 ค่ะ
เก่งมากเลย 1,500 บาทนั่นเองแล้วถ้าเป็นใบสีฟ้าและใบสีแดงล่ะคะ
150ค่ะ
150ค่ะ
แล้วใบสีเขียวกับใบ50ล่ะคะ
70 บาท
70 ค่ะ
70 บาทใบสีเขียวกับใบสีม่วงล่ะคะ
บาท
ใบสี
สอง
520
ค่ะ
520 บาทเก่งมากค่ะทีนี้พอเรารู้แล้วว่าในแต่ละใบเนี่ย มีค่าเท่าไรแล้วเราเอามารวมกันได้เท่าไรแล้วเรามาดูแบบฝึกทักษะข้อที่1กันก่อน ข้อที่1ใหญ่เขาบอกว่าหาจำนวนเงินทั้งหมดของธนบัตรในภาพอ่ะนักเรียนมาดูข้อที่1ข้อที่1เขาให้ธนบัตรใบสีอะไรกับสีอะไรมาคะ
แบงค์ 20
เดี๋ยวเรา
กับ 500ค่ะ
ก็สี
ธนบัตรใบละ20และธนบัตรใบละ500มีค่ารวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
ครับ 520
120
520 บาทก็เขียนไปเลยว่า520อย่างนี้ง่ายไหมเอ่ย
520 บาท
ง่ายครับ
ง่าย
ง่ายอ่ะถ้างั้นแล้วข้อ2ข้อ3ลงมือทำเลยแล้วก็ หน้าที่75เหมือนกันค่ะลงมือทำได้เลยนะคะ หน้านี้คุณครูจะโชว์ให้ดูอีก5นาทีแล้วคุณครูจะเปลี่ยนไปเป็นหน้าที่75ให้เพื่อนๆนะคะจะได้มาอธิบายประลองปัญญากันต่อนะคะ
ครับอุ่นเครื่องให้ทำไหมคะ
หน้านี้ อุ่นเครื่องไม่ได้ทำอะไรค่ะ
คุณลูกขาข้อสองใหญ่ทำไงเหรอคะ
ข้อ2ใหญ่ก็ทำเหมือนกันค่ะข้อ2ใหญ่ก็คือรวมเงินที่อยู่ในช่องนั้นๆค่ะว่าเขาได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ มันจะมี2ช่องใช่ไหมคะที่มันมีคำว่าหรือแล้วเราก็วงกลมธนบัตรที่มีค่ามากกว่านะคะจำนวนเงินจำนวนไหนที่มีค่ามากกว่าก็วงจำนวนเงินนั้นหรือวงธนบัตรนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดไปให้ดูตอนนี้คนที่เข้ามาใหม่ทำหน้า74 75นะคะ
ครูครับข้อสามใหญ่ทำไง
อะไรนะคะ
ข้อสามใหญ่
โอเคเดี๋ยวคุณครูไปเฉลยเดี๋ยวคุณครูไป อธิบายให้ฟังหน้านี้คุณครูขอเปลี่ยนได้เลยไหมคะคุณครูขอเปลี่ยนไปอีกไปเป็นหน้า75ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ หน้าที่75เรามาเป็นแบบนี้ คุณครูขออธิบายข้อ2ให้เพื่อนฟังก่อนนะคะข้อ2ใหญ่ข้อที่1ย่อยเนี่ยรวมเงินเป็นเท่าไหร่คะ
1,200 บาทค่ะ
300
สาม
ข้อ1นะคะนักเรียนข้อ1ตรงนี้ค่ะดูในหนังสือของตัวเองมันคือธนบัตรใบละเท่าไหร่
100ค่ะ
100 กี่ใบคะ
100
1,200ค่ะ
เอา
อืม
บางคนบอกใบ100แต่ทำไมถึงกลายเป็น 1,200 คะ
300 บาทครับ
มันเป็น 300 บาทถ้าเป็นธนบัตรแบงค์
300 บาทค่ะ
ธนบัตรใบละ300ใบละ100หมดก็ต้องเป็น300
300ครับ
ทีนี้ อีกช่องหนึ่งค่ะรวมเงินเป็นเท่าไหร่คะ
500
520
570ค่ะ
570นะคะทีนี้ ระหว่าง ช่องที่1และช่องที่2ช่องไหนที่มีค่ามากกว่ากันคะ
ช่องที่สองค่ะ
ช่องที่2เราก็ทำการสี่เหลี่ยมหรือวงกลมก็ได้อย่างนี้นะคะ เราก็วงกลมหรือทำ
ขาวงแต่ธนบัตรได้ไหมคะ
ได้ค่ะวงกลมแต่ธนบัตรก็ได้หรือใครจะวงเฉพาะจำนวนก็ได้หรือใครจะวงทั้งหมดเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ ข้อ2ใหญ่นี้ค่ะข้อ2ตรงนี้ทำเองส่วนมาอธิบายข้อที่3ข้อที่3เขาบอกว่า โด
ข้อที่สองให้เอา จำ ให้วงจำนวนที่มากกว่าเหรอครับ
ใช่ค่ะทำเหมือนเดิมค่ะ ต่อมาข้อที่3ใหญ่นะคะนักเรียนดูนะคะ โดมมีธนบัตร5ใบที่มีค่ารวมกันเป็น 3,520 บาท จงเขียนจำนวนเงินของธนบัตรแต่ละใบนักเรียนคิดว่าในธนบัตร5ใบนี้จะมีใบละกี่บาทบ้างคะถึงจะครบ 3,520 บาท เป็นใบที่ซ้ำกันได้ นักเรียนคิดว่ามี ธนบัตรใบละเท่าไหร่บ้างคะ
คุณน้ำฝนค่ะสวัสดีค่ะ หนูเพิ่งเข้ามา
ดีน่าใช่ไหม
ค่ะ
ดีน่าเปิดไปหน้าที่74 75ค่ะลงมือทำเลยค่ะเป็นเรื่องของบอกจำนวนเงินของธนบัตรเฉยๆนะคะ
อีกแล้วต่อไปไหนวะ
มีใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ยว่าเราจะเขียน เราจะ
แบงค์พัน
แบงค์พันหรือธนบัตรใบละ 1,000 กี่ใบคะ
แบงค์พันสามใบค่ะ
คุณครูค่ะหนูทำเสร็จแล้วค่ะข้อสาม
สามใบค่ะ
3ใบอย่าลืมเขียนเครื่องหมายจุลภาคให้คุณครูด้วยนะถ้าไม่เขียนคุณครูจะ คุณครูจะถือว่าผิดนะคะ3ใบ
หนึ่งแบงค์ 1,003
แบงค์ 501ใบค่ะ
เดี๋ยวนะคะ 3,000
20 หนึ่งใบค่ะ ไหนอ่ะ
1,003 ใบถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกค่ะ
แล้วก็อะไรอีกนะคะ
แบงค์501ใบค่ะ
แบงค์501ใบ ต่อไปค่ะ
แล้วก็แบงค์20อีกหนึ่งใบค่ะ
เราก็ธนบัตรใบละ20อีก1ใบโอเครวมกันแล้วได้ 3,520 บาท
3,520 บาทค่ะ
ถูกต้องค่ะตามเพื่อนเลยนะต่อมาประลองปัญญาสุดท้ายตู้ ATM นี้จ่ายธนบัตร100บาทและ500บาทเท่านั้น วงล้อมรอบจำนวนเงินที่นักเรียนสามารถเบิกได้จากตู้ ATM นี้ นักเรียนจะสามารถเบิก ถอนเงินจากตู้ ATM นี้ได้กี่จำนวนในนี้คะ
50 105 300
600
เดี๋ยว
220
เท่าไหร่นะ
50
50ถอนได้เหรอชยาอาภาเขาบอกว่าใน
ได้ค่ะ105ค่ะ
600 ครับ
105
105
ตู้ ATM มันถอน 5 บาทไม่ได้ลูก
600 เลย
600ครับ
ตู้ ATM ไม่มีเหรียญค่ะไม่มีเหรียญมีแต่ธนบัตรนะคะ
105 300แล้วก็220ค่ะ
105ถอนไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเป็นเหรียญละ5
อ้าว
บาททีนี้ตู้
ไม่มีเหรียญ
ATM เขาถอนได้แต่เฉพาะธนบัตร
300กับ2อีก300
300
200 กับ 220 และ
200
300 อันเดียวค่ะ300
600 ค่ะ
บางคนบอก 300อันเดียว
กับ 220
มีใครตอบอันอื่นไหม
300 กับ
ครู
คะ
220
ครับ500ครับ
กับ 220 กับ
220กับ 300 ค่ะ
120ครับครู
600มันถอนไม่ได้
นักเรียนดูโจทย์ดีๆโจทย์เขาบอกว่าธนบัตร
ไม่เกิน 500
ตู้ ATM เนี้ยเขาจ่ายเฉพาะธนบัตรละ100และธนบัตรละ500เท่านั้นไม่มีธนบัตรใบละ20 บาทและไม่มีธนบัตรใบละ 1,000 เราสามารถถอนจำนวนเงินจำนวนไหนได้บ้างนักเรียนคิดดูว่า
300แค่เนี้ย
600 กับ 300
หนึ่งร้อยห้า
600 ได้600ได้นะคะ
105 แล้วก็220
บางคนก็ยังตอบ220อยู่เหมือนเดิมคุณครูบอกแล้วว่าเขาสามารถถอนเงินให้หนู300แล้วหนูถอนเงินให้เขาได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะว่าตู้ ATM นี้ไม่มีธนบัตรใบละ20 บาทนะคะ 1,100 ถอนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ทำไมถึงถอนไม่ได้คะ
เงินไม่ถึง ได้ค่ะ
ก่อนหน้าค่ะ
ได้ค่ะ สนใจค่ะ
ทำไม 1,100 ถึงถอนไม่ได้คะ มันถอนได้นะคะนักเรียนก็คือแบงค์500กี่ใบธนบัตรใบละ 200 2ใบแล้วก็ธนบัตรใบละ 101 ใบนั่นเองถอนได้นะ
2ใบ กับแบงค์ 100 1 ใบ
แต่105 บาทถอนไม่ได้นะคะนักเรียนไม่มีเหรียญนะไม่มีเหรียญนะ ไม่มีเหรียญนะคะ50 บาทก็ถอนไม่ได้เพราะว่าไม่มีธนบัตรใบละ50 บาทนะคะ โอเคในหน้านี้นักเรียนน่าจะทำได้แล้วอย่าลืมทำในแบบฝึกหัดเล่มสีขาวด้วย หน้าที่เดี๋ยวครูเปิดดูให้สักครู่นะคะ
หน้าที่39ครับครู
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะหน้าที่39นะคะทำเสร็จแล้วถ้าใครอยากออกจากห้องเรียนเร็วๆก็ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ